กล่าวขอโทษล่วงหน้าหากมีการผิดพลาดประการใดในการพากย์การตัดต่อหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะ หมอเจ้าก่อนหน้านี้ข้าเลอะเทอะทำผิดกับเจ้า ข้ารู้ว่าข้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ข้ามีเรื่องจะขอร้องเจ้าได้หรือเปล่า เชิญขอรับ จดหมายฉบับนี้ฝากให้ลูกสาวข้าด้วย ข้าหมดหนทางรอดแล้วล่ะ ดังนั้นยาของเจ้าเก็บไว้รักษาคนอื่นต่อเถอะ ก่อนที่จะมีโรคระบาดใต้เท้าหลี่ก็ไม่ใช่ข้าราชการที่ดีนัก เร็วเข้า คนต่อไป จะเสียเวลารักษาทำไม ฆ่าให้หมดก็สิ้นเรื่อง ติดต่อกับองค์ชายจิมไม่ได้2 วันแล้ว ไม่รู้ว่าถ้าพวกเขาได้เห็นสภาพในเมืองตอนนี้ เซียนหมอรีบเข้ามาเถอะ คุณหนูรอท่านอยู่ พวกเจ้าทำงานกันยังไง ทำไมถึงปล่อยให้คนตาย จวนเจ้าเมือง ช่วงนี้มีใครเคยใกล้ชิดกับเขาบ้าง นอกจากหมอเจียวแล้ว เซียนหมอเจียวอยู่ไหน ออกมาแล้วเขาไปไหนบ้าง ข้าน้อยไม่ทราบ เลี้ยงหมายังมีประโยชน์กว่าเจ้าเยอะเลย ตาเท่าจิงจอกอย่าบอกนะว่าเขาบอกข้อมูลทั้งหมดให้ ท่านพ่อ ซื่อคงจิน เจ้าชดใช้ชีวิตพ่อข้ามาเลย คนพิการใจร้ายทำไมต้องฆ่าพ่อข้าด้วย สารเลว ออกมาเลยนะ ต้องยอมรับเลยว่าสาวน้อยคนนี้แม่นมากเลยนะ หลี่เจี้ยนเป่าตายแล้วเหรอ เอ๊ะ นี่มันอะไร นี่มัน ดูท่าก่อนตาย หลี่เจิ้นเป่าทิ้งสมบัติไว้ให้ลูกสาวไม่น้อยเลยนะ ทีนี้ข้าก็ออกไปข้างนอกได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วสินะ ก็แค่คนบ้า เหมาะสมที่จะเป็นภรรยาน้อยของข้าที่ไหน ไปกันเถอะ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหรอก ของพวกนั้นช้าเร็วข้าก็ต้องเจอเองแหละ ท่านพ่อ ลูกแก้แค้นให้ท่านแล้วนะ นี่สินะ เหตุผลที่หลัวเผิง ลงทุนมาเมืองเหลียวด้วยตัวเอง ถ้าแค่เฉพาะเสบียงกับอาวุธทหาร ก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนี้หรอก เอาแผนที่ของเมืองเหลียวมาหน่อย เมืองเหลียวถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสองด้าน ทางเข้าด้านในเชื่อมกับเมืองหลวง ด้านนอกมีค่ายทหารด่านเจียงผิงประจำการอยู่ แนวเขาตรงนี้ยาวไปถึงเมืองที่ข้าปกครอง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่โจมตียาก และเหมาะแก่การตั้งรับ โจมตียากเหรอ ข้าจำได้ว่าตอนนี้ของเมืองชาติก่อน องค์รัชทายาทตายในเมืองเหลียวที่มีภูมิทัศน์แบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าโรคระบาดเมื่อชาติที่แล้วไม่ได้เกิดขึ้น หรือว่าถูกปิดข่าวเงียบกันแน่ รู้เพียงแค่ว่า จู่ๆเกิดการจลาจลตรงชายแดน องค์รัชทายาทและองค์ชายจินต่างขอเป็นผู้นำทัพออกศึก จากนั้นก็ได้ข่าวการตายขององค์รัชทายาท แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นกับองค์ชายคนอื่นๆ ทีละคน สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือ ผู้กุมอำนาจทหารของตระกูลสู่ ซือคงเสิงอี้